สัมมนาพระธรรมวินัย ครั้งที่ 22 พ.ศ. 2561 ถามตอบปัญหาพระวินัย คณะพระเถระ พระวิทยากร และผู้ร่วมสัมมนา
คำถามต่อไปนี้นะครับเป็นอยู่ในพระวินัยเล่มไหนหน้าไหนครับ ภิกษุทั้งหลายไม่พึงไปเดินทางไปไหนด้วยยานพาหนะ นอกจากเท้าและรองเท้าของท่านเอง และช่วยขยายความโดยละเอียดเกี่ยวกับคำว่ายานครับ ยานพาหนะ
ครับ ถามว่ายังไงนะครับได้ยินไม่ค่อยถนัด ยาพาหนะ พระใช้สอยได้หรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมครับ นะ ไป
ภิกษุทั้งหลาย ไม่เดินทางไปไหนด้วยยานพาหนะ นอกจากเท้าและรองเท้าของท่านเอง มีอยู่บัญญัติอยู่ในพระวินัยเล่มไหนครับ
อ๋อ
แล้วก็ให้ขยายคำว่ายานพาหนะนั้นประกอบด้วยอะไรบ้าง
เรื่องนี้มีในหลักฐานนะครับ มีหลักฐานเนี่ยคือมาอย่างนี้ สมัยนั้นพระจัปคีเนี่ยขึ้นยานพาหนะ แล้วชาวบ้านก็ติเตียนเหมือนคฤหัสถ์ผู้บริโภคกามนะครับแต่ยานพาหนะที่นั่นน่ะคือใช้สัตว์ นะใช้คนใช้วัวใช้ม้าอะไรเนี่ยเป็นตัวลากนำไปนะครับแต่ว่าสมัยเนี่ยคือยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะ คือสมัยก่อนนะมันมีการเดินเท้านะครับจริงๆนอกจากว่าป่วยพระองค์ทรงอนุญาตให้ขึ้นยานพาหนะไปได้ถ้าเจ็บป่วยนะครับเราไม่สบายเราเดินไม่ไหวอย่างเงี้ย แต่ในกรณีอื่นเนี่ย ก็คือไม่มีท่านก็ใช้วิธีเดินอย่างเดียวนะครับแต่ว่าสมัยเนี่ยยานพาหนะนี่มันเปลี่ยนไป จากที่ใช้คนใช้สัตว์ลากใช่ไหมครับเป็นการใช้เครื่องยนต์ ใช้เครื่องยนต์แล้วก็มีคนบังคับเฉยๆนะครับอันนี้คือการตีความในยุคสมัยนี้นะ เพื่อมันเป็นไปได้ ว่าสมัยก่อนนี้ท่านบัญญัติห้ามก็คือเป็นยานพาหนะอย่างนั้นจริงๆแต่สมัยนี้ยานพาหนะมันเป็นอีกแบบหนึ่ง เราก็เลยเข้าใจกันว่าได้นะครับยานพาหนะทุกวันนี้นะแต่ว่ามีพระเถระชาวพม่าเนี่ย ที่อาจารย์พยอมท่านได้เล่าให้ฟังในสัมมนาปีก่อนๆนู้นนะครับ พระพม่าท่านเป็นพระวินัยครับวินัยธรด้วยกันสองรูปนะท่านก็สงสัยเรื่องยานพาหนะเนี่ยว่าใช้สอยได้หรือไม่ได้ พระพุทธองค์ทรงห้ามภิกษุเนี่ยใช้สอยยานพาหนะเนี่ย แล้วเรายังใช้กันอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงทั้งสองคนก็มาประชุมปรึกษาหารือคุยกันนะครับ คุยกันไปคุยกันมาเนี่ยขามายังนั่งรถมา ขากลับเดินเท้าเปล่ากลับทั้งคู่เลยนะครับ นี่ท่านทำอย่างอุกฤษเลยถ้าเอาอย่างนั้นจริงๆนะเนี่ยแต่ของเราเนี่ยคือเราถือว่ามันไม่ใช่ยานพาหนะลักษณะที่ท่านห้ามไว้ มันเป็นยานอีกแบบหนึ่ง ก็คือนัยยะสงเคราะห์กันนะครับเราเทียบจากตรงนั้นแล้วก็มาสงเคราะห์ว่าอ้าวไม่ใช่ยานลักษณะนั้นนะ อันนี้ครับ
งั้นอย่างนั้น ก็หมายความว่า ภิกษุนี่จะขับรถก็ได้ ขี่จักรยานมอเตอร์ไซค์ก็ได้
นี่ก่อนขอโอกาส
อย่างนั้นเหรอฮะ
ก่อนจะอธิบายยังไม่ละเอียด มันจะมีกรณีขับขี่กับโดยสารใช่ไหมครับคือถ้าขับขี่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับโดยประการทั้งปวงนะ แต่โดยสารเนี่ยครับอันนี้เราโดยสารเรานั่งไปเฉยๆนะครับไม่มีปัญหา ทีนี้ขับขี่เนี่ยไม่มีบัญญัติไว้นะ ว่าพระจะขี่ยานไปนั่นไปนี่ได้นะครับ ไม่มีนะครับ ขับรถขี่มอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ย
ขอ ครับขอโอกาสมีแสดงไว้นะอาจารย์
อะไรครับ
เรื่องเกี่ยวกับภิกขุฉัพพคีใช่ไหมครับที่ฝึก ขี่ช้างขี่ม้าอะไรเป็นต้นนะครับมันจัดเข้าในยานนะครับตัวนั้นไม่ได้ครับฝึกขี่ยังไม่ได้เลยไม่จำเป็นว่าไปเลยนะครับแค่ฝึกยังไม่ได้เลย นะฝึกไม่ได้นะครับ
มีขี่ช้างขี่ม้าไง
ช้างม้าก็นั่นแหละถ้าหากเราจะส่งข้อยานมันก็ต้องแบบนั้น
แล้วตกลงจะเอารถไหมคราวนี้
ก็ลองดูคิดดูนะครับ
ตอนนี้รับฟังมาว่านะฮะแม้แต่เอามือประสาน แล้วให้ท่านนั่งบนมือ
เอาไม่คุย
ที่สององค์ประสานเนี่ย
ใช้ไม้
แม้แต่เอามือประสานนะครับแล้วให้ท่านนั่งบนมือที่ประสานพระสององค์ประคองเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นยาน แล้วอย่างนี้ก็เราก็ผิดจากคำ พระวินัยที่ว่าบอกคำว่ายานเนี่ยขนาดละเอียดถึงขนาดนั้น แล้วทำไมรถยนต์ หรือว่ารถไฟอะไรพวกนี้ ไม่ถือว่าเป็นยานเหรอ
เอ๊ะอาจารย์พูดไม่ค่อยได้ยินเลยครับเอายังไงดี เอาใหม่เข้ามาใหม่อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งมันเป็นอะไรเมื่อกี้มัน
ไอ้ รถและเรือหรือรถไฟอะไรพวกนี้นะเราไม่ถือว่ายานเหรอเพราะว่าแม้แต่ในอดีตที่พระพุทธองค์ท่านพูดไว้ใน ว่า ถ้าหากว่าพระภิกษุสององค์เอามือประสาน
ครับอันนี้ครับ
แล้วก็พระภิกษุสององค์เอามือประสานแล้วพระที่จะนั่งไปกับมือของที่พระภิกษุประสานไปเนี่ย ยังถือว่าเป็นยานเลย
ใช่ครับท่านแสดงไว้ในการแสดงธรรม พูดเรื่องของการแสดงธรรมนะครับ แสดงธรรมท่านบอกว่าไอ้คำว่าไปด้วยยานไปด้วยยานน่ะ ภิกษุผู้ที่ ไปด้วยยาน ใช่ไหมครับ เกี่ยวกับพวกเนี้ยคำว่ายานที่ท่านขยายหมายถึง มือเอามือประสานก็เป็นยาน นะครับเป็นยานเหมือนกันไปดูในอรรถกถาของพระสูตรสิครับแม้แต่รองเท้ายังจัดว่าเป็นยานเลยใช่ไหมครับ แต่ต้องดูแต่ละที่ไป
ให้ได้แต่เฉพาะรองเท้า
ไม่ใช่ครับผมกำลังจะบอกคำว่ายาน ผู้ให้ยานชื่อว่าให้ความสุข ในพระสูตรแต่แม้แต่ร่มหรือรองเท้าต้องกระจัดเป็นยานใช่ไหมครับ แต่ว่าในกรณีแบบนี้เราต้องไปดูว่าไอ้ยานตรงนั้นน่ะท่านเอาอย่างไงก่อน เอายังไงก่อนนะครับที่ท่านแสดงขึ้นมาให้เราเห็นคือพูดถึงเรื่องสิ่งที่มีชีวิตอยู่นะ พูดถึงเรื่องสิ่งที่มีชีวิต ภิกษุ ไปด้วยยานนะครับ ที่มีโคตัวผู้ สตรีเป็น สารถีมีโคตัวเมียบุรุษเป็นสารถีย่อมไม่ควร ใช่ไหมครับ ไอ้คำว่ายานเนี่ยท่านพูดเจาะจงไปเรื่องแบบนี้ก่อนเลยเจาะจงถึงเรื่องสิ่งที่มีชีวิต ก็เลยมีการวินิจฉัยที่แตกต่างกันออกไปสองแง่ แง่ที่ท่านบอกว่าท่านจะพอใส่ใจได้ นะครับพอใส่ใจได้ก็คือ หากไปด้วยยานที่ไม่กับสิ่งที่ไม่มีชีวิตเนี่ยไม่ได้ใช้กลายเป็นการลากแก่ของสิ่งที่มีชีวิต ท่านก็ควรอันนี้หนึ่งการวินิจฉัยอีกแง่มุมหนึ่งแต่ว่า ท่านที่ท่านมีความเห็นว่ามันไม่ได้จริงๆเพราะ พูดถึงเรื่องยานเป็นอย่างนี้ท่านก็วินิจฉัยไปว่า ยานทั้งหมดเลย สิ่งที่นำเราไปได้ชื่อว่ายานอย่างที่หลวงพ่อเข้าใจว่าแม้แต่เอามือประสานเอามือประสานมันใช้คนนะครับใช้แรงคนอย่างนี้ไม่ได้จริงๆเจาะจงไปอย่างนั้นนะครับ
ไอ้ที่ผมถามเนี่ยเพราะว่า เราจะได้รู้ว่าพระภิกษุในสมัยปัจจุบันเนี่ย ไอ้การเดินทางอย่างนี้มันจะผิดไหมเพราะมันมีการสะสมยานมีวินิจฉัยดังต่อไปนี้นะครับ ยานได้แก่ล้อเลื่อนรถเกวียนรถมีเครื่องประดับวอรถเข็น นี่ไม่ใช่ยานของบรรพชิต บรรพชิตมียานอย่างเดียวคือรองเท้า ก็ภิกษุรูปหนึ่งควรใช้รองเท้าได้สองคู่เป็นอย่างมาก คือคู่หนึ่งสำหรับเดินป่าคู่หนึ่งสำหรับเท้าที่ล้างแล้ว ได้คู่ที่สามควรให้แก่รูปอื่น
ขอกราบหลวงพ่อนะครับ
เล่มหนึ่งภาคหนึ่งครับ
ครับผม
หน้า208
208เล่มหนึ่งภาค
แต่เนี่ยผมว่า จะดูว่าพระภิกษุในปัจจุบันเนี่ยจะทำตัวอย่างไรเหตุที่ถามเนี่ย
ขอกราบจริง
ในเมื่อมาห้ามกันอย่างเงี้ย
หลวงพ่อ เปิดประเด็นนี้ดีนะครับจริงๆน่าสนใจนะ อันนี้ผมจะตอบให้อย่างนี้นะครับมันก็อยู่ในคำถามที่ผมตั้งคำถามขึ้นมานะครับ ว่าการใช้สอยยานพาหนะ สมควรแก่ภิกษุสามเณรหรือไม่ ทั้งกรณีที่ขับขี่เองและโดยสาร ก็ตอบว่ากรณีที่ขับขี่เองย่อมไม่สมควรแน่นอน เพราะพระภาคไม่ได้ทรงอนุญาตไว้เลย ให้พระขับขี่ยานพาหนะต่างๆเนี่ยได้นะครับแต่กรณีโดยสารเนี่ยตามหลักฐานมีแต่ห้ามยานพาหนะที่ใช้คนหรือสัตว์ลากนำไป ฉะนั้นรถยนต์ในสมัยปัจจุบันจึงน่าจะใช้สอยได้ใช้คำว่าน่าจะนะครับขอบัณฑิตทั้งหลายโปรดใคร่ครวญนะครับแต่ถ้าใครสามารถที่จะถือว่าเราถือเคร่งเลยเอาตามตัวพยัญชนะไม่ต้องไปคิดอะไรอย่างอื่น ขอชื่อคำว่ายานก็แล้วกันจะใช้คนใช้อะไรล่านะคือเราไม่ดูเทียบอย่างอื่นผมจะถืออย่างเคร่ง รู้สึกจะมีบางสำนักจริงๆนะครับที่ว่าท่านเดินกันอย่างเดียวท่านไม่ขึ้นยานพาหนะเลย ก็ไม่มีใครว่านะครับทำอย่างนั้นได้เลยครับแต่ที่ว่าทำไมกลุ่มรักษาธรรมวินัยยังขึ้นรถขึ้นยานพาหนะกันอยู่เพราะเราถือเอาตามหลักฐานนี่นะครับ ที่มีแต่การห้ามยานพาหนะที่ใช้คนหรือสัตว์นะครับลากนำไปเท่านั้นเลยที่ท่านแสดงไว้นะครับ ฉะนั้นรถยนต์ในสมัยปัจจุบันมันเป็นยานพาหนะอีกแบบหนึ่ง ที่ไม่ใช้คนไม่ใช้สัตว์ลาก จึงมีมติว่าน่าจะใช้สอยได้ แต่ก็บอกว่าขอบัณฑิตทั้งหลายโปรดใคร่ครวญนะครับแต่ท่านจะถืออย่างอุกฤษเลยไม่นั่งรถเลยนะก็ขออนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะเป็นความมักน้อยสันโดษจริงๆครับเพราะว่าบางองค์เนี่ยไม่ใช่แค่ว่านั่งยานพาหนะอย่างเดียว บางคนขับเองด้วยใช่ไหมครับที่ออกเป็นข่าวทีวีต่างๆนะพอถูกตำรวจจับใช่ไหมตำรวจดักเนี่ยก็ไปด่าว่าตำรวจอีก แล้วพยายามจะหาข้อว่าพระเนี่ยขับรถได้อะไรได้เพราะมีความจำเป็นความจริงมันไม่ควรอยู่แล้วนะครับพระขับรถน่ะแม้แต่นั่งรถยังสงสัยกันเลยว่ามันควรหรือไม่ควรใช่ไหมครับ แต่บางองค์เนี่ยอย่าว่าแต่ นั่งรถเลยนะครับมีกระทั่งราชรถส่วนตัว ราชรถส่วนตัว คือมีรถส่วนตัวอย่างนี้นะครับ แล้วบางทีรถแบบดีๆแพงๆอะไรอย่างเงี้ยนะ คือเกี่ยวความมักน้อยสันโดษพระองค์ทรงสรรเสริญนะครับความมักน้อยสันโดษขัดเกลาเลี้ยงง่ายนะครับถ้าทำได้ที่หลวงพ่อว่าคือไม่ใช้ยานพาหนะเลยเนี่ยขออนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งนะครับแต่ที่ยังทำกันอยู่ยังนั่งยานพาหนะกันอยู่เพราะว่าเข้าใจว่าอย่างนี้ ว่าที่ท่านห้ามไว้คือยานพาหนะที่ใช้สัตว์ใช้คนลากนำไป แต่สมัยนี้มันเปลี่ยนไปไม่ได้ใช้คนใช้สัตว์ลากนำไปจึงคิดว่าน่าจะใช้ได้แต่ขอบัณฑิตทั้งหลายโปรดใคร่ควรดูเถิดนะครับ แต่สมัยนี้มันเปลี่ยนไปไม่ได้ใช้คนใช้สัตว์ลากนำไปจึงคิดว่าน่าจะใช้ได้แต่ขอบัณฑิตทั้งหลายโปรดใคร่ควรดูเถิดนะครับ
จะพูดยานอยู่ไหม
ปี59นี่ ผมเคยฟังประเด็นนี้มาก่อนแล้วก็เหมือนกับว่า คือยกเว้นภิกษุอาพาธอย่างเดียวยานอะไรแต่อะไรก็ใช้ไม่ได้เลยเพราะว่าอะไรนะไม่มีอาทิศัพท์อะไรผม
อ๋อ
จำไม่ได้แล้วแต่ทีนี้ผมไปดูเนี่ยเผอิญไปเจออยู่ในภิกขุณีวิภังค์ มันโยงกันเรื่องของยานพาหนะกับร่ม ปรากฏว่า ร่มเนี่ย ในส่วนของภิกษุเนี่ย ปรากฏว่าท่านบอกว่ายกเว้นอาพาธใช่ไหม ในประวัติที่มาเนี่ยเขาพูดว่านอกวัดเนี่ย ยกเว้นอาพาธเท่านั้นแต่ปรากฏว่าไปปรากฏในภิกขุณีวิภังค์ว่า ยกเว้นว่ามีเหตุจำเป็นด้วยแต่ในภิกขุณีวิภังค์ไม่ได้บอกว่ามีเหตุจำเป็นเพราะอะไร แต่ไปเจอที่
ไม่เกี่ยวกับยาน
ขันธกะเนี่ยที่บอกว่า ถ้าฝนตกจะรักษาจีวรเนี่ยได้อยู่ เหตุจำเป็นก็ดันไปปรากฏอยู่ในขันธกะของภิกษุ แล้วก็โยงมาเรื่องยานเหมือนกัน ยานเนี่ยปรากฏว่าในภิกขุณีวิภังค์เนี่ยเขาบอกว่าอาพาธแล้วมีอีกข้อหนึ่งที่เป็นอนาบัติก็คือว่า มีเหตุจำเป็น
โอ้
มีอยู่ในภิกขุณีวิภังค์ด้วยว่ามีเหตุจำเป็นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันว่าเหตุจำเป็นนั้นคืออะไรของเรื่องยาน
เปิดดูเลย
เพราะว่าท่านไม่ได้บอกไว้
อ๋อ
ประเด็นนี้น่าสนใจคือเรื่องของยานกับร่ม
ครับ
ที่โยงกัน
ต้องเปิดดูอีกที ขอโอกาสเสริมเรื่องยานนิดนึงนะครับ ถามดูนะเมื่อกี้ที่ท่านที่ถามมาใช่ไหม
ยาน
หรือ
เดี๋ยวครับยังไม่จบ
อย่าเอา
ยานพาหนะที่ว่าแบบใหม่นี้นะครับที่ว่าวินิจฉัยว่าน่าจะได้เนี่ย วินิจฉัยเมื่อไหร่โดยคณะไหนครับ
อะไรนะ การหลวงพ่อตั้งไมค์อย่างนี้ค้างๆไว้นะครับแล้วก็พูดอย่าไปหยับไปหยับมาอย่างนี้ มัน
ไอ้ยานพาหนะที่ว่าเนี่ยนะครับแบบใหม่เนี่ยที่วินิจฉัยว่าน่าจะได้เนี่ย วินิจฉัยเมื่อไหร่และคณะไหนครับที่วินิจฉัย
ไหนอ่ะ อาจารย์นิมนต์อาจารย์จำได้นิมนต์
ขอการนะครับวินิจฉัยตั้งแต่งานสัมมนาที่วัดจากแดงเขา ไม่แน่ใจปี52หรือปีอะไรนี่แหละ หลายปีแล้วนะครับแต่เราก็ยกตัวอย่างพระพม่าสองรูปที่เป็นวินัยธรมาคุยกันนะตอนนั้นพระอาจารย์พยอมได้เป็นวิทยากรอยู่นะครับท่านก็ยกมา แต่ท่านก็ให้แง่ว่าคือไอ้อย่างเนี้ยที่ผมพูดเมื่อกี้อย่างหนึ่งอย่างที่สองก็คือเอาที่เรา พอประพฤติกันได้นะครับท่านก็ให้แง่ไว้อย่างนี้ คือวินิจฉัยกันในเครือข่ายนี่แหละนะครับวินิจฉัยไว้ ตั้งแต่ปีผมไม่แน่ใจนะ52หรือ5อะไรเนี่ยครับ นั่นแหละ นานแล้วเขา52ใช่ไหมที่สัมมนาวัดจากแดงนะครับ52นะครับ
งั้นขออีกข้อครับ
ผมขอพูดบ้างได้ไหมผมยังไม่ได้พูดเลยครับ ผมจะเสนอประเด็นนี้ให้ฟังนิดนึง ถามหลวงพ่อนะครับ
ภิกษุต้องอาบัติขนาดไหนหรือฆราวาสต้องมีมลทินขนาดไหน
เอา
จึงจะทำการภาวนาไม่ได้ฌาน
เดี๋ยวเอาประเด็นเดิมก่อนได้ไหมครับ
ผม ขอพูดบ้าง
ประเด็นเดิมก่อนให้จบไป
ถามหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อครับเรือเนี่ยอยู่ในข้อยานไหมครับเป็นยานไม่เรือเนี่ย
ได้ฟังว่าไม่ใช่ไม่อยู่
ที่อยู่
ได้ฟังว่าอย่างนั้นนะครับ
ได้ฟังว่านะครับ
ได้ฟังว่าแต่ไม่รู้ว่าจริงไม่จริง
แล้วเรือพระนั่ง แล้วพระนั่งเรือได้ไหมครับ
ฮะ
พระนั่งเรือได้ไหมครับ เรือ
ได้ครับได้ฟังว่าอย่างนั้น
ได้ ได้ฟังว่าอีกแล้ว
ยกเว้นเรือแต่ไม่รู้จริงไม่จริงนะครับก็ต้องมาถามท่านเนี่ยว่าใช่หรือเปล่า
ครับนั่งได้นะครับก็มีหลายสิกขาบท
ขอโอกาสครับขอโอกาสครับมีข้อความ
อะไรครับ
ใน เล่ม24หน้า240นะครับขอโอกาสอ่านให้ฟังนะครับ
คนไหน
กินทะทสูตรนะครับ
คนไหนคนไหน อ๋อ
เริ่มจากไหน ยานทั้งหลายนะครับมีหัตถิยานยานช้างเป็นต้น ก็แต่ว่าในบรรดายานเหล่านั้นยานช้างยานม้าย่อมไม่สมควรแก่สมณะ การให้ไปด้วยรถก็ไม่สมควรเหมือนกัน ยานที่สมควรแก่สมณะก็คือรองเท้าสำหรับสมณะผู้รักษาอยู่ซึ่งศีลขันธ์ เพราะฉะนั้นบุคคลให้รองเท้า ไม้เท้าแก่คนแก่เตียงตั่งอันหนึ่งบุคคลใดย่อมชำระหนทาง ย่อมทำบันไดย่อมทำสะพานย่อมมอบเรือให้แม้ทั้งหมดนี้ก็ชื่อว่าให้ยานครับ
ให้อะไรนะให้เรือ
ครับ สงสัยตรงที่ว่าการให้ไปด้วยรถก็ไม่สมควรเหมือนกัน ประโยคนี้ครับ
ขอโอกาสครับก็เลยเข้าใจว่ารถมันก็ไม่ใช่รถแบบทุกวันนี้ไงครับมันก็เป็นรถแบบที่มีการลากสัตว์ใช้สัตว์ลากอะไรมันจะไปยังไงใช่ไหมถ้างั้นอ่ะ เพราะสมัยก่อนก็ไม่ใช่มีเครื่องยนต์แบบนี้ใช่ไหมครับ ก็เป็นสัตว์ลากไปเนี่ยแหละ ผมยังพูดไม่จบสักทีอ่ะเมื่อกี้ บางทีพอคนขับบ่อยๆแล้วปฏิภาณมันจะค้างกันนะครับก็มันจะ คืออย่างนี้จะเทียบไปฟังเรื่องเรือนะครับทำไมเรือถึงได้ทำไมรถทำไมยานที่จะไม่สัตว์ถึงไม่ได้อะมันมีความแตกต่างกันอยู่ใช่ไหมครับ ก็เลยว่า เรือมัน
ก็ได้ฟังมาอย่างนั้นผมก็ยังสงสัยต้องกลับมาถามท่านเนี่ย
นะครับ
ว่าได้ไหมเรือ
ได้ครับได้
แต่ได้ยินว่าได้
ครับได้มีหลายสิกขาบทเลย
แต่ว่า ยังไม่รับคำยืนยันตามพระไตรปิฎก
ครับ
ขอคำยืนยันตามพระไตรปิฎกครับว่าหน้าเท่าไหร่
ก็นาวาพิรุณาสิกขาบทเลยครับนาวาพิรุณาสิกขาบท ขึ้นเรือนะครับข้ามไปด้วยเรือแล้วก็ไม่มียกไม่มีเรื่องอนาบัตินะครับว่าห้ามข้ามห้ามอะไรด้วย คือนั่งเรือเนี่ยอนุญาตอยู่แล้วนะครับมีหลายสิกขาบทเลย นะมีในสิกขาบทไหนบ้างนะ
แต่นี้ไอ้เรื่องเรือเรื่องเล็กครับเราพูดถึงว่าไอ้รถยนต์อะไรพวกนี้เวลาเนี้ยที่เราเดินทางกันไปเนี่ยพระเนี่ยเราจะทำตัวกันยังไง
ครับครับ ครับก็อย่างนี้แหละครับก็คือ เรือเนี่ยก็คือไม่ได้มีใช้สัตว์ในการลากจูงไปใช่ไหมครับคนพายไป มันคล้ายๆกับรถไหมครับ ขับรถอะ นะถ้าเกิดกรณีไม่ใช่ใช้สัตว์ลากนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยไอ้รถที่ว่าที่ฉันอ่านเมื่อกี้นะครับผมเข้าใจว่าไม่ใช่รถแบบทุกวันนี้นะครับมันรถแบบที่ต้องมีสัตว์นั่นแหละในการ
ถ้าจะอนุมานอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ผมว่าแล้วเขาจะบัญญัติว่าทำไม ว่าไปได้ด้วยตัวเท้าทั้งเท้าและรองเท้าของท่านเท่านั้น ทำไมบัญญัติแค่นั้นนะครับ
นี่มันอาจารย์
นะครับขอกราบพระเถระนะครับ คือ ถ้าหลวงพ่อ คือถืออย่างนั้นได้จริงขออนุโมทนาจริงๆนะครับ ก็คือถ้าไม่ขึ้นรถไม่ขึ้นยานพาหนะเลยแล้วก็เดินเท้าไปได้ใช้เท้าเดินอย่างเดียวนะ นอกจากอาพาธเจ็บป่วยเดินถือตาสับตรงนั้นเลยนะครับ แต่ถามว่าทำไมท่านถึงได้กล่าวว่าเฉพาะรองเท้าอย่างเดียวคือไม่กล้าจะแบบ ไป วินิจฉัยอะไรนั้นนะครับก็คือเกี่ยวเรื่องความขัดเกลา มากน้อยสันโดษขัดเกลาเลี้ยงง่ายนะครับและยานพาหนะสมัยก่อนก็มีแต่ที่ว่าใช้สัตว์ใช้คนลาก สมัยนี้เป็นยานพาหนะที่มันเปลี่ยนสภาพไป เป็น ใช้เครื่องยนต์ที่ว่านะครับเราก็เลยวินิจฉัยก็ว่าน่าจะใช้สอยได้ ยังมีคำว่าน่าจะอยู่นะครับก็เลยขอให้บัณฑิตทั้งหลายโปรดใคร่ครวญแต่ถ้าใครทำได้แบบว่าไม่ใช้สอยยานพาหนะเลยนะ อย่างที่บางวัดเขาทำนะครับอนุโมทนาจริงๆนะครับมากน้อยสันโดษจริงๆตัดอะไรไปได้หลายอย่างนะครับคือใช้เท้าเดินอย่างเดียวคือถ้าไม่เจ็บป่วยจริงๆท่านก็ไม่ขึ้นรถนะครับ งั้นถือว่าอนุโมทนาครับ ทีนี้ที่ หลวงพี่ท่านถามว่าอะไรในภิกขุณีวิภังค์ ครับแป๊บนะครับในภิกขุณีวิภังค์ที่บอกว่าไม่เป็นอาบัติ ในอนาบัตินี่มีแค่4ข้อก็คือ1ป่วยไข้นะครับป่วยไข้ไม่สบาย2มีอันตราย3เป็นบ้าไม่รู้เรื่องเลยนะครับแล้วก็4อาธิกรรมิกะนะครับที่มีเหตุจำเป็นนี่ไม่มีนะครับ ในที่นั้นมีเหตุจำเป็นไม่มี
ขอโอกาสครับอาจารย์ เขาแปลอาปทาสุเป็น มีเหตุจำเป็นท่านเลยเข้านะ
อ๋ออาปทาสุว่าแปลมีเหตุจำเป็นครับ
ความจริงแล้วไม่มีเหตุจำเป็นครับมีอันตรายนะ
อ๋อมีอันตรายครับ
อันตรายเพราะ ท่านแปลไม่ใช่แปลท่านแปลไม่ตรงกับบาลี นะครับ ผมดูบาลีแล้วมันแปลว่าอาปทาสุนะครับ
คือเหตุจำเป็นก็คืออันตรายใช่ไหมครับ
ไม่อันตรายคือท่านเสือมันวิ่งใส่ท่านแล้วต้องโดดขึ้นไปเหมือนกันนะใช่ไหมครับ
มีอันตราย
โจรมันจะมายิงนี่ต้องไปด้วยยานได้นะอย่างนี้ ไอ้คำว่ายานที่ท่านอธิบายไว้มันเป็นรถแค่คานหามเกี่ยวเนื่องกับสิ่งที่มีชีวิตทั้งหมดเลย นะครับรถสมัยก่อนนี้เขาจะใช้ โคใช้ม้าใช้ช้างเป็นนะครับ มันเกี่ยวเนื่องกับสิ่งที่มีชีวิต แต่สำหรับครูบาอาจารย์ท่านใดที่เข้าใจว่ามันไม่ได้เลยก็อนุโมทนาอย่างที่อาจารย์มหาพลชัยท่านพูดไว้นะครับเพราะฉะนั้น ไปดูในข้างขยายคำว่ายานตรงนั้นอ่ะเกี่ยวกับสิ่งที่มีชีวิตไปทั้งหมดเลย นะครับ
จบแล้วฮะจบแล้วอันนี้จบยังครับ ขอคำถามต่อไปครับ